นี่ซินเดอเรลล่า
ค่ะ
เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
ได้ค่ะคุณพี่
ก่อนจะถูหลังพี่มาถูหลังแม่ก่อนแม่ปวดรอละ
วันนี้จะมีงานเลี้ยงเต้นรำที่ปราสาท
หนูไปด้วยได้ใช่ไหมคะอ้าวทำไมล่ะคะ
หล่อนไม่มีสิทธิ์ ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะลูกไม่มีสิทธิ์นะซินเดอเรลล่าเพราะว่าคนที่จะไปเนี่ยคือตัวแทนของหมู่บ้านของเรา
ใช่
แม่เอง
ตามลำดับเครือญาติแล้วนะเธอกับฉันไม่ได้มีพ่อคนเดียวกันเท่ากับว่าเราไม่ได้ใช้นามสกุลร่วมกันฉันแค่มาใส่บ้านเธออยู่และฉันก็ลดขั้นเธอด้วย
อ้าวงั้น <laughs> เธอก็เป็นผู้อาศัยสิจริงๆแล้วฉันก็ต้องมีสิทธิ์เหนือเธอไม่ใช่เหรอคะพี่ขา
แต่เธอตัวคนเดียวไงฉันมีเพื่อนมาด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่แล้วจ้ะลูก
เพราะว่าฉันคือเจ้าของบ้านคนต่อไปใช่ไหมคะคุณแม่
คุณแม่คะพี่คะขอไปเถอะนะเรื่องชุดอะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามีชุดเก่าของคุณแม่อยู่นะคะ
ก็ได้แต่เธอจะต้องทำงานให้เสร็จก่อนถึงจะได้ไปอะนะ
ให้หนูทำอะไรบ้างดีคะ
ทำความสะอาดประเทศสักประเทศหนึ่งแล้วค่อยไปแล้วกันนะ
ประเทศเลยเหรอคะบ้านได้ไหม
เธออยู่ในสิทธิที่ต่อรองได้เหรอ
ก็ได้ค่ะ
เข้าเรื่องนะครับคือว่าองค์ชายน่ะให้สิ่งนี้กับผมมาเป็นรองเท้าแก้วแล้วใครที่ใส่ได้นะครับรับฟรีเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่อง ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นโห ใหญ่ขนาดนี้ไซส์อะไรคะเนี่ยอ๋อไซส์47ครับฮะผู้หญิงที่ไหนเขาใส่รองเท้าไซส์ใหญ่ขนาดนี้เท้าคุณเล็กเกินไปอะรองเท้าใหญ่กว่าเยอะมากเลยนะครับเนี่ยน่าจะไม่ใช่คุณหรือเปล่าเนาะ
ไม่ใช่นะนี่มันของเราจริงๆกัสกัสฉันจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นจริงๆสินะ
พูดอะไรของลูกลูกคุยกับใครมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะแม่ไม่เข้าใจมันนั่งเออระเหยอยู่ได้ถ้ามีเวลาเนี่ยก็แต่งงานกับแม่เอ้ยไม่ใช่
คุณแม่ขอบคุณที่ดูแลหนูมาตลอดหนูรู้สึกดีใจหนูรู้สึกดีใจมากจริงแต่หนูจำเป็นจะต้องทำอย่างนี้กัสกัสอย่าโทษฉันนะคุณแม่ขอโทษนะคะ คุณแม่หนูขอโทษคุณพี่สาวหนูไม่ได้ตั้งใจ คุณพี่สาว
ตบฉันเหรอคะ
คุณพี่สาวขอโทษนะ
ฉัน
親父にもぶたれたことないのに。
กัสกัสดูสิเท้าของฉันเริ่มใหญ่มือของฉันก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
นี่มัน
นี่มันพลังแห่งการตีพ่อตีแม่นี่นะ
ซีรีส์อย่างที่กัสกัสเคยบอกเสมอมายังไงล่ะช่วยลงไปนี้ไว้
ช่วยโลกใบนี้ไว้
ช่วยโลกใบนี้ไว้